สวัสดีครับผมเอบางค้านะครับวันนี้ผมจะพามาดูกระบะแคปยกสูงนะครับที่ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับตอนนี้รถมาลงพอดีนะครับย้ำราคานะครับ 589,000 เป็นกระบะแคปยกสูงนะครับคันนี้ล้อแม็กนะครับก็ขนาด 17 นิ้วกระบะกว้างขวางนะครับขนของได้เยอะนะครับสำหรับห้องโดยสารนะครับก็เป็นเบาะผ้านะครับเน้นการใช้งานนะครับเป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตส่วนพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับสามารถเชื่อมต่อกับระบบโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับคันนี้ส่วนในแคปนะครับก็สามารถนั่งได้นะครับหรือว่าจะเป็นใช้ในการขนของก็ได้นะครับก็คุ้มค่ามากๆสำหรับลูกค้าที่ต้องการหารถไว้ใช้งานนะครับในราคาถูกหรือว่าเน้นในการขนของนะครับค้าขายหรือว่าจะเป็นเกษตรกรย้ำนะครับราคาคันนี้นะครับ 589,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอยากหารถกระบะยกสูงไว้ใช้งานนะครับก็ inbox มาได้เลยนะครับหรือว่าทักหาผมได้เลยครับเอบางค้าติดต่อได้เลยที่เพจมาด้า PIJITPHET ขอนแก่นนะครับ